วันนี้จะไปสักชื่อลูกค่ะ
รับรองว่า full back จัดให้แน่ๆ
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เป็นโควิดเนี่ยวัคซีนต้องยังไง
ไอพูดผิดปะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือลิลิกเนี่ยมีอาการอาเจียน
เดี๋ยวครับไปเอาโทรศัพท์มามาให้หน่อยเลย เอาโทรศัพท์มามาให้หน่อยครับ อืม ไม่ใช่เหาะสิเหาะมันไปไหน หนูขยับตัวไปข้างหน้าทำยังไงอะ เออใช่นี่นี่นี่ คานไม่เป็นใช่ขาถีบยันกระดึบกระดึบเอาดูดู ถึงแล้วว่า ไม่ใช่เก่งจังเลยครับว้าวเอาโทรศัพท์มามาได้แล้ว ว้าว เฮ้
ทำอะไรกันนะ เอ๊ะ ทำอะไรกันนะ ทะเล่นจริงๆ
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
กำลังป้อนข้าวเด็กครับ
ต้องอัปเดตให้ฟังก่อนครับว่าหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ยก็กักตัวจนตอนนี้ครบแหละสิบวันนะครับมิวสิกกับลิลิกก็ยังมีอาการบ้างเล็กๆน้อยๆเช่นแบบว่ามีอาการไอมีเสมหะบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รุนแรงมากมายก็หยุดยาหมดแล้วคุณหมอให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าในกรณีที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเขาอยากจะให้เรากักตัวอย่างน้อยเนี่ยสิบวันตรวจ
อันนี้มือ
เอ ที เค เข้าไปเนี่ยถ้าสมมติว่าเลยสิบวันไปแล้วเนี่ยตรวจไปถ้าเจอเนี่ยไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจเพราะบางทีเชื้อตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเป็นซากเชื้อแหละหลงเหลืออยู่ในตัวเองได้แต่ไม่สามารถจะไปแพร่กระจายกับใครติดโรคต่อได้แล้วนะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดนะอ่านี่ก็ต้องระมัดระวังกันอยู่ดีนะครับมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือลิลิกเนี่ยมีอาการอาเจียนอาจจะเป็นมาจากอาการป่วยด้วยเพราะฉะนั้นการกินนมก็อาจจะทำให้กระตุ้นทำให้เขาแบบอยากอาเจียนมากขึ้นเด็กบางคนเงี้ยพอกินนมมากๆปุ๊บก็จะมีอาการอาเจียนได้
อธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะที่บอกว่ากินนมแล้วมีผะอืดผะอมเนี่ยก็คือทางของกรนะคือเขากินนมแม่ล้วนเลยตอนที่อยู่โรงพยาบาลนมแม่เนี่ยก็สต็อกด้วยเหมือนกันขนาดไม่สต็อกบางทียังมีกลิ่นเลยเพราะว่าบางทีเรากินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะยิ่งถ้าสมมติว่าเราสต็อกเรา freeze เนี่ยเวลาเอาออกมาละลายอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีติดกลิ่นหืนอยู่แล้วนะคะเหมือนเราจะมีคลื่นไส้อาเจียนบ้างอยู่แล้วพอเจอนมหืนๆไปมันเหมือนไปกระตุ้นคุณหมอก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างเงี้ยลดมื้อนมก็ได้แล้วก็ไปเพิ่มเป็นมื้อข้าวแทนรอดูว่าเขาหายดีหรือยังถ้าหายดีก็ให้กลับมากินข้าวมื้อเดียวเหมือนเดิมได้แต่ถ้าเด็กๆแบบ enjoy มากกินข้าวสองมื้อแล้วโอเคสุดๆอย่างเงี้ยก็สามารถสองมื้อยาวๆได้เลย ไอ้พูดผิดปะ
ไม่รู้ จำไม่ได้ ช่วงนี้ก็เด็กๆก็เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆครับช่วงตัวเขายาวขึ้นแขนขาเขายาวขึ้นมากครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ากินข้าวสองมื้อด้วยส่วนเรื่องวัคซีนเป็นโควิดเนี่ยวัคซีนต้องยังไงสรุปแล้วคือเลื่อนนะครับก็ปกติเราจะฉีดวัคซีนทุกๆกลางเดือนของทุกๆเดือนก็นี่ก็เลื่อนไปเป็นเดือนเมษาต้นเดือนแทนถ้าทุกอย่างปกติดีก็กลับเข้าสู่ลูปวัคซีนเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้จะพาเด็กออกจากบ้านบ้างเพราะว่าอยู่บ้านมานานมากแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเด็กๆนี่เริ่มจะเบื่อมากแล้วเริ่มแบบมีหงุดหงิดเริ่มอะไรอย่างงี้แล้วจริงๆไม่แน่ใจว่าพาเด็กๆออกไปหรือพาน้องกรออกไปกันแน่ อาชีพของเขาไม่ใช่แค่เป็นคุณแม่มือใหม่อย่างเดียวแต่เป็นคุณแม่นักรีวิวอีกด้วยนะครับยังคงรับได้นะครับลูกค้าท่านใดก็ตามที่อยากจะได้รับการรีวิวสวยๆมีแคปชั่นเจ๋งๆรูปสวยๆหรือวิดีโอแบบคุณภาพดีๆนะครับติดต่อไปได้เลยที่พิงพิงเคนะครับแอดพิงพิงเคตรงนี้เลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราพาเด็กๆเข้าไปที่ไหนกันบ้าง
ดูดน้ำเองเป็นแล้วเหรอครับ
อ่ะจับจับโชว์ จับโชว์เลยครับ
จับโชว์หน่อยเร็วดู
โย่
ดดูด
ใช้คำว่าบ้วนปากดีกว่า
<laughs> ล้างปากครับล้างปาก
อุ้ยบนผักจริงๆด้วย
จริงบ้วนปากจริง แน่เลย
เยี่ย นี่ครับอ้าว
สามบ็อกซ์เลย
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมอุ้ยดูทำหน้า
ไป
อ้ำ เกิดอะไรขึ้นขอดูหน่อยฮะเฮ้ย เฮ้ย
นั่งรอป้าแนน
แสงเงาสวยเลย
นั่งรอป้าแนน
เอาประเด็นมา
นั่งรอป้าแนน แม่
นี่แล้วหันมายิ้มให้กล้องด้วยนะเดี๋ยวก่อนเถอะ
นึกว่าถ่ายนึกว่าถ่าย เอ็ม วี
พี่ลิลิครับ
หมดแล้ว
เย
เย้
้
ว้าวสุด
สุดยอดเล
ยอด ว้าว
ย
หมด
ทันทะแดนแทนแทนทันทะแด
นี่หมดแล้ว เก่งมาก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 
น
เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะครับจริงๆเป็นความรู้จากคุณหมอเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆกินข้าวหมดเนี่ยเราต้องรีบให้รางวัลเขาให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาก็จะทำให้เราซ้ำๆต่อไปเรื่อยๆก็คือวิธีการก็คือว่าพอกินข้าวหมดปุ๊บเนี่ยเอาถ้วยข้าวเนี่ยโชว์ให้เขาดูเลยว่าเนี่ยถ้วยข้าวเนี่ยหมดแล้วนะหลังจากนั้นก็ตบมือให้เขาให้รางวัลเขาเอาหอมแก้มเขาจับเขากอดอะไรเงี้ยอ่าเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วจะได้รางวัลแล้วเขาก็จะจดจำแล้วจะทำต่อไปนะครับเป็นหนึ่งวิธีการที่ทำให้เด็กๆกินข้าวได้เยอะ วันนี้ก็พาน้องกรไปทำในสิ่งที่เขารัก
นั่นก็คือ
ถ่ายรูปตอนนี้พาไปเที่ยวคาเฟ่สักยี่สิบสามสิบที่ถ่ายรูปสักสี่ห้าล้านรูป
น่าจะกลับถึงบ้านอีกทีอาทิตย์หน้า
เพราะสี่ห้าล้านรูปนี่แค่ลงได้แค่สามสี่โพสเองนะจะบอกให้
พูดเป็นเล่น
ล้านรูปนี่เลือกได้สักหนึ่งรูปเป็นเรื่องปกติครับของสาวๆเราก็ต้องแบบทำการสนอง
วันนี้การถ่ายรูปกี่รูปก่อน
ยี่สิบห้าล้านลูก
ยี่สิบห้าล้านรูปด้วยเอามาประมาณห้าสิบชุด
ถ่ายชุดละยี่สิบห้าล้านรูป
เรียบร้อยส่งผมหน้าปากซอยเลยนะฮะ
กูไปด้วย ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ อยู่บ้านเนี่ยพยายามจะกล่อมพยายามจะอุ้มกินให้อิ่มเปิดแอร์เย็นๆห่มผ้า
ให้เขานอนเพื่อที่เราจะได้กินข้าวปั๊มนมแบบพี่เป้ทำเพลงอะไรแบบนี้ไม่นอน
ไม่เคย
พอออกมาข้างนอกปุ๊บ
ไม่ต้องกล่อมใดๆทั้งสิ้น
มีเสียงแบบทำกระพงกาแฟ
ไม่เข้าใจ ใช่มาอีกที่หนึ่งก็ที่นี่ชื่อว่าโจลี่คาเฟ่เคยมาเหมือนกันครับนี่คนนี้เขาก็เป็นคนหามาเดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนชุดเด็กๆเราจะกินกาแฟกันให้ตาแข็งกันไปข้างหนึ่งไปไปดูข้างในครับ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกครับ
หลับหลับแบบไม่สามารถถ่ายรูปได้อะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะเมื่อเช้าลิลิตตื่นมากินนมเจ็ดโมงแล้วก็ไม่นอนแล้ว
พับแบบหมดแรงล้า
ไม่รอดทั้งคู่ครับเดี๋ยวคงจะพาเขากลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กินข้าวเย็นอาบน้ำนอน
เอ๊งั้นเดี๋ยวกลับบ้านกันครับ
วันนี้จะไปสักชื่อลูกค่ะ
อะไรทำไมอยู่ๆถึงดนจิตดนใจให้แบบว่าต้องไปสักชื่อลูกวันนี้
จริงๆเป็นคนชอบสักอยู่แล้ว คือที่บ้านอาจจะแบบว่าไม่ค่อยชอบนะ ก็เลยแบบพยายามจะสักใต้ร่มผ้าแล้วก็สักให้น้อยที่สุด พอมีลูกอ่ะก็ตั้งใจเอาไว้แล้วแหละว่าอยากจะสักชื่อเขาหน้าเขาหรือวันเกิดอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับลูก ตอนนี้เคาะเป็นชื่อลูกกับวันเกิดลูกก่อน
เราจะไปสักกับใครที่ไหนยังไงเหรอหนูรู้
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อช่องว่า wannabe mhee
อ๋อลูกหมีนั่นเองนี่เขาแบบผันโดยมันช่างสักแล้วเหรอตอนนี้
ใช่แล้วลูกหมี ใช่เขาไปเรียนสักมาแล้วไอ้ก็แบบติดตามแล้วก็เห็นว่าฝีมือเขาอะคือเรียนแค่ไม่กี่วันเขาสักจากหนังเทียมอะก็ดูแบบเซียนแล้วอะบนผิวหนังคนจริงๆก็สักสวยเขาก็ชอบลง
ว้าว
story อะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็แบบไปติดตามดูดูดูแล้วก็บอกว่าหมีไม่ได้ละเราจะต้องให้หมีจิ้มสักทีหนึ่ง
แล้วดีไซน์ไลน์มาแล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่แต่ว่าแบบจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูที่นั่นอีกทีหนึ่ง
ร้านนี่มันชื่อร้านอะไร
เออเดี๋ยวไปบอกที่นั่นได้ไหมจำไม่ได้
มี plan ไว้อยู่แล้วรับรองว่า full bag จัดให้แน่ๆเดี๋ยวลองปรึกษากับเพื่อนๆอีกสักทีนึงว่าเอ้ยช่างคนนี้เป็นไงบ้างช่างคนนี้เป็นยังไงบ้างอะไร
เดี๋ยวจะแก้ด้วยนะหอยจะแก้ด้วยนะรอยสักสองอันที่ยังไม่ได้ลบอะอยู่ตรงชายโครง
เก่ง โอเคไปที่ร้านกัน ฮัลโหลสวัสดีครับ
สบายดีเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำไมอยู่ถึงมาสักได้
อยากลองอะไรใหม่ๆเราปกติชอบไงเคยสักเคยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมาลองเรียนดู
ปกติคือหมีสักอยู่แล้วเหรอคือหมายถึงว่าแบบ
มีที่ตัว
อ๋อ
ใช่ค่ะไงแล้วเราชอบวาดรูป
อ๋อ
เคยเห็นหมีวาดใน iPad ปะหรืออะไรสักอย่างเออแบบวาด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 ไปเรื่อยๆอ่ะ
ตอนแรกอยากลองเฉยๆแต่พอลองเสร็จปุ๊บอ้าวชอบดีด้วยก็เลยแบบเออทำต่อ
ชอบ
ยาวเลย
ใช่
โอเคขั้นตอนของมันต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนของมันนะคะเราจะต้องใช่เราออกแบบกันมาแล้วเป็นชื่อน้องๆนะคะแล้วก็มีรอบๆก็คือต้องให้เลือกก่อนว่าอยากได้ขนาดไหน
ต้องช่วยด้วย
มันต้องช่วยด้วยนะ
ตอนแรกกะว่าจะตรงนี้เลยแต่กลัวมันจะรกไปหมด
มันจะเป็นแบบนี้ไปหมดเลย
เออ
ใช่
หรือจะหลังตอนแรกว่าจะตรงนี้
ถ้าหลังก็ได้
สรุปว่า
โอเคไหม
เผื่อเราเติมไง
ใช่มันจะเป็น
เออ
feel แบบนี้
เออ
แล้วก็เป็นข้างบนไว้
ได้
เผื่อไว้ใส่โครง
อืมเผื่อใส่รูปครอบครัว
ใช่ไหม
ข้างบน
พอดี
ได้ตอนนี้เป็นไงบ้างก็เลือกแล้ว
ตื่นเต้นนิดหน่อยไม่ได้เจอเข็มมานานเหมือนกันนะไม่เคยสักแบบใช้สีด้วยอ่ะจริงๆตอนแรกอยากให้มันอยู่ฝั่งซ้ายนะแต่ว่าเราเป็นคนถ่ายรูปแล้วแบบชอบอย่างเงี้ย
เลือก เออ อ่าฮะ
เราจะไม่ถนัดแล้วก็อันนี้คือเราเผื่อว่าจะวางโครงเป็นรูปครอบครัวตรงนี้ด้วย
อ่าฮะรอดูนะ ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ไม่น่านานค่ะเขาเป็นแค่ฟอนต์
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ค่ะชัวร์ชัวร์
นี่คืออะไร
อันนี้คือสีเพราะว่าเราจะสักเป็นสีกันนะคะสักสีอะรู้จักไหม
Tattoo Colour นะ
Tattoo Colour ไอคิดถึงแบบขาหมูอะไรสิ
ระหว่างที่กำลังจะสักก็คือดูชานมไข่มุกไปด้วยให้คิดซะว่ามันนวดไทย
ใช่
รอเราได้เข็มมานะ
เน้นอยู่
เน้นอยู่ตรงนี้ตรงเดียว
นวดไงนวดด้วยเข็ม
เน้นอยู่แต่สะบัก
ใช่ พร้อมนะคะ
เริ่มแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง
สบายสบายค่ะ
I'd be the one to pump the brakes. The minute things get good, I cut it just in case. Like makeup.
ให้อธิบายความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเหมือนอะไร
เหมือนโดนเพื่อนเอาปากกามาขีดตัวอย่างเงี้ย
ไม่เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะมีความแสบๆเหมือนเหมือนกับว่าติดถลอกนิดนึงเออมันแสบมันแสบพอมันจี๊ดๆแล้วมันเราก็จะเกรงอะไรอย่างชวนคุยเพลินๆหรือว่าแบบไม่ได้โฟกัสมันก็คือจบ
เออเออแสบ แสบไหม
เออได้อยู่ โอ้วันนี้เรายกให้เข็มถมเป็นอันดับหนึ่ง
ไงบ้างครับเสร็จแล้วมีกราฟขึ้นลงเรื่องความเจ็บปวดยังไงบ้าง
รู้สึกว่าลูกหมีมือเบานะไม่ได้อวยเบาจริงบางช่วงที่แบบว่าเพลินๆคิดอย่างอื่นหรือคุยคุยกันไปเรื่อยๆอ่ะลืมไปเลยว่าสักอยู่อ่ะอาจจะมีตอนถมที่รู้สึกว่าถมเจ็บแต่บางคนเขาก็อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าลงเส้นเจ็บกว่าถมก็แล้วแต่คนนะ
อือฮึ
ครั้งที่แล้วเนี่ยสักตรงซี่โครงโหดมากใช่แล้วก็เมื่อกี้ดูงานสวยนะ
ชอบผลงานตัวเองไหมครับ
ชอบผลงานตัวเองทุกงานเลยจริงๆเพราะว่ารู้สึกเราเต็มที่กับทุกงานอะแล้วพอพอมันออกมาแล้วคนที่ถูกสักชอบอะหมีรู้สึกดีใจมากเลย
นี่ เป็นไง เออ
ทุกครั้งเลย
เหมือนกับยูที่เป็นศิลปินอะ
ใช่เวลาอยู่แต่งเพลงชอบเพลงตัวเองไหม
คนชอบเพลง ชอบดิ
เออ
เออเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ลูกสักเสร็จแล้วดูแลยังไงครับ
ไม่ให้โดนน้ำโดนสบู่เจ็ดวันค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือติดเทปกันน้ำเอาไว้เลย แต่ถ้างานใหญ่แนะนำให้แกะออกมาเช็ดก่อน เช็ดน้ำสบู่ก่อน หลังจากสามวันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่มันจะเช็ดคราบเลือดอะไรเยอะๆออกไป แต่ของพี่กรณ์งานไม่ใหญ่มากก็ไม่ต้องถอนก็ได้ค่ะเจ็ดวันอยู่ได้เลย แล้วก็ค่อยมาเช็ดทีเดียววันที่เจ็ด
สมมติถ้าดูแลไม่ดี
ถ้าดูแลไม่ดีอาจจะเกิดการติดเชื้อ แล้วก็สองงานอาจจะไม่ติด เพราะฉะนั้นการดูแลหลังจากการสักเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
อืม
อย่าไปแกะเกามัน อย่าไปให้มันโดนน้ำหลังจากที่เราสักไปอาทิตย์แรก
เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยทำไมโซฟาหายไปไหน
พักสร้อย อ๋อโซฟานี่ยกไปที่อื่นแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นของเล่นลูกเพราะว่ามันไม่พอวางไงไอสั่งของเล่นมาแล้ว
เดี๋ยวพาดับไปดูหน่อย นี่คืออะไร
ปลายปีนป่ายนี่เห็นไหมเราปีนได้
แล้วหนูก็นั่งอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาบอลแบบบอลสีสีมาใส่ไว้ในนี้กัน
แล้วโซฟาของ
ก็เลยเอาโซฟาออกเพราะว่าลูกอะเริ่มคลานแล้ว
นี่อันนี้สไลเดอร์นะ
เออตรงนี้มีที่ปีนปีนเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนลูกแล้วโซฟาของดาดาก็หายไปแล้วเหรอ
ใช่ใครจะแขกไปใครมาก็เลือกเอาระหว่างคอกกับเก้าอี้กินข้าวอันนี้สั่งไว้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆ
นี่ แล้วหลังเป็นไงบ้าง
คือด้วยความที่รูขุมขนเรามันเปิดอะนะมันก็จะมีซึมๆอยู่ต้องเปิดให้ดู
อุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นแผลไงเพราะว่าจากเข็มใช่ไหมแล้วรูขุมขนเรามันก็ยังเปิดอยู่อะมันก็ทำให้แบบว่าสีมีซึมออกมาได้เขาก็เลยไม่ให้โดนน้ำไม่ให้ฟอกสบู่
แล้วมันจะพังไหม
ไม่พังเดี๋ยวพอครบเจ็ดวันเราก็ดึงตัวนี้ออกค่ะแล้วก็เช็ดเช็ดซับซับก็โอเคแล้วคือช่วงนี้ก็คือห้ามเกาห้ามอะไรเด็ดขาดไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะหลุดอันนี้ก็คือสบายรอไปเลยเจ็ดวันหาซื้อได้ตามร้านขายยายี่ห้อไหนก็ได้ที่เขามีแล้วก็เลือกตามขนาดรอยสักของตัวเองเราจะเลือกแบบที่เป็นพลาสติกฟิล์มแบบนี้นะ
อืม เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าเจ็ดวันจะเป็นยังไงนะ
อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ
เราอยู่ในบ้านบอลไปก่อนนะ
แล้วก็เอออ๋ออันนี้เนี่ยจะบอกว่าสั่งคอกมาด้วยคอกเป็นของโฮโยเหมือนเดิมเลยเราต่อมาอันนี้ของ
อืม
Resta Kit โฮโยเนี่ยคือเราไม่ได้ซื้อสองคอกมาต่อกันนะแต่เราให้เขา custom จากอันนี้ที่เราเคยสั่งตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะต่อให้มันเป็นคอกยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นส่วนอ่ะมันจะไม่ได้เท่ากับคอกอีกอันนึงสักพักหนึ่งเดี๋ยวโต๊ะกินข้าวปลิวแล้วนะ
ทุกคนที่มาปุ๊บ
หนังสือพิมพ์
นั่งพึฮะ
มันเก็บง่าย เดี๋ยวเราจะฝังราวไว้ตามนี้อยากลุกก็เกาะเอา หน้าจะเหี่ยวง่ายมากเลยนะเพราะว่าไอเป็นแม่คนแล้วไอให้นมลูกช่วยทำแบบนี้กับไอไม่ได้นะ
เขาจับ
สามารถจับได้แค่แบบเดี๋ยวไอจะหงายลงไปนะ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลอีก
ล่าสุด <laughs> ตูสู้กับงูอ่ะ เขาจับเลย เย้